สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพาเข้าชมรถใหม่นะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ปี 2553 หรือว่าปี 2010 นั่นเอง เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับตัว G นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 VN Turbo นะฮะก็จะได้ความปลอดภัยทั้งระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัย Airbag คู่หน้านะครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าเป็นตัวเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนเป็นรถมือเดียวนะครับ ส่วนสภาพจะเป็นอย่างไรพร้อมกับการทดสอบขับขี่นะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวเราพาดูมาชมกันเลยนะครับผมสภาพรถสีสัน 100%นะฮะสีสันสวย 100%นะครับนะฮะ ล้อนะครับก็จะเป็นขอบอยู่ที่ประมาณขอบ 16 นะครับ ยางเป็นแม็กซีดนะฮะปียางจะอยู่ที่สัปดาห์ที่ 17 ปี 21 นะครับ แต่แก้มยางสวยดอกยางยังเหลือๆนะครับ บันไดข้างมีสมบูรณ์แบบทั้งซ้ายและขวานะครับผมนะฮะส่วนสีสันนะครับมีเก็บสีแล้วนะครับผมนะฮะสีดำก็จริงๆก็กะว่าจะเก็บเป็นชิ้นนะครับ แต่ดูแล้วนะครับรถสีดำริ้วรอย เก็บเป็นชิ้นส่วนมากจะไม่ค่อยจบนะฮะก็เลยเก็บทั้งคันไปเลยนะครับผมภายในเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้คนขับนะครับผมนะฮะให้มาท็อปเต็มนะฮะกระจกตัวหน้าเรือนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ปรับแสงนะฮะได้นะครับผมนะฮะกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้างได้ด้วยระบบไฟฟ้า กุญแจเป็นรีโมทซ้ายขวามี 2 ดอกนะครับผมนะฮะแล้วก็ มีกุญแจกันขโมยให้ด้วยนะครับนี่นะฮะก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อล็อกเทคนะครับผมยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ได้ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าทั้งคนขับและข้างควรคนขับนะฮะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับคอนโซลสวยไม่มีแตกหักไม่มียึดไม่มีเจาะนะครับผมนะฮะเกียร์เป็นแมนนวลเบาะสภาพสวยไม่ฉีกขาดนะครับผมนะฮะหลังคาฝ้าก็สะอาดสะอ้านเบาะหลังสะอาดสะอ้านไม่มีฉีกขาดนะครับ นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของเล่มเอกสารคันนี้นะครับ เป็นเล่มมือเดียวนะครับนะฮะ เสียดายนะฮะป้ายทะเบียนไม่ตรงกับปีรถถ้าเป็นตรงกับปีรถจะเป็น 2010 นะฮะนี่เป็น 27 2007 นะครับนะฮะนะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรอันนี้แบบขำๆเฉยๆนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2553 เครื่องยนต์ 2982 ก็คือ 3,000 ซีซีนั่นเอง 163 แรงม้านะครับ เจ้าของแรกนะครับเจ้าของเดียวนะฮะ ซื้อผ่านไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็รับโอนนะครับเมื่อปี59นั่นเองนะครับ เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับผมนะฮะเจ้าของเดิมทำงานที่อบต.ท่าพระนี่เองนะครับผมนะฮะ คันนี้ภาษีที่ 3,414 บาทนะครับผมนะฮะโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปไม่มีอะไรมากมายนะครับส่วนชื่อต่างๆนะจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะฮะเราจะไม่ให้พาชมเพราะว่าอาจจะมีติดของ กฎของ YouTube ต่างๆกฎของ ข้อเงื่อนไขต่างๆนะครับส่วนเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 175,000 นะครับผมนะฮะเลขไมล์ที่ 175,000 นะครับส่วนความเดิมตัวรถนะฮะมาดูมาชมกันนะครับเดี๋ยวพาชมแล้วก็พาลองขับด้วยนะครับดูอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะไม่ได้สาดสีเข้ามารถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะเอาไปใช้งานยาวๆคุ้มๆราคาเบาๆบอกเลยนะครับผมนะฮะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาๆนะครับนะฮะ สีสันสวยทั้งคันนะครับนี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะสวยนะครับแผ่นรองพื้นแถมให้ใหม่นะครับผมภายในก็สวยสะอาดพอได้นะครับส่วนอาร์คนะฮะความเดิมของเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะไม่ได้สาดสีเข้ามาไม่ใช่เม็ดอาร์คปลอมนะครับเม็ดอาร์คแท้ๆโรงงานเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเสียงลมนะฮะ ใส่มุมก่อนนะครับผมนะฮะเวลาใส่ โอเคนะครับผมนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของนะฮะ ช่วงล่างนะฮะคันนี้บอกเลยว่าสวยเลขซีจะเป็นเลขซีหลังแล้วนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะชัสซีไม่มีการพ่นมานะครับอันนี้ผมล้างแล้วก็เคลือบน้ำยาไว้เฉยๆนะครับมันจะออกเงาๆหน่อยนะครับผมนะ แต่ไม่ได้มีการพ่นกันสนิมต่างๆนะครับนี่ช่วงล่างนะครับให้ดูชัสซีสวยนะครับนะฮะ ไม่แดงไม่เขอะนะครับท่อเสียล้างให้สะอาดๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ ก็ เอาไว้ให้ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับนะฮะ นี่ครับด้านหลังกันชนท้ายผมแถมให้ใหม่นะครับอันเดิมมีลักยิ้มนะครับลักยิ้มก็ เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับผมนะฮะ ส่วนยางอะไหล่เดี๋ยวหาใส่ให้นะครับนี่ครับคือพื้นกระบะของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับยางไหลมีให้นะครับแต่ยังไม่ใส่เฉยๆนะครับ แม็กไลเนอร์สภาพสวยนะครับคันนี้ไม่เคยติดข้องนะครับใส่แค่ตัว roll bar นี้ผมถอดออกนะมันดูไม่ค่อยสวย roll bar เขาจะเป็น roll bar พลาสติกเก่าแล้วไม่สวยนะครับก็เลยถอดออกนะฮะ นี่ครับฝั่งนี้นะครับก็จะเคย เปลี่ยนเปลือกกระบะฝั่งนี้มานะครับนะฮะดูแล้วอาร์คมันหายไปนะครับน่าจะเคยเปลี่ยนเปลือกกระบะฝั่งนี้มา ส่วนชายสวยนะครับนี่ลอนสวยชายสวยนะครับมีแค่คราบดินนะฮะที่ไม่ได้ล้างนะฮะฝั่งนี้เดิมนะฮะอาร์คเดิมยังเห็นอยู่นะครับผมนะฮะแต่สีดำในมุมกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่านั้นเองนะครับนะรถไม่ได้ชนหนักอะไรนะฮะส่วนมากที่การเปลี่ยนก็คือเบียดบุบนะฮะส่วนมากพวกโตโยต้าจะไม่ค่อยเคาะนะครับตีเปลี่ยนดีกว่านะครับอันนี้เพิ่งปัดเงานะฮะเงามากนะฮะดูนะฮะ ส่องกระจกได้เลยคันนี้นะครับผมนะฮะ ยางดีอยู่นะครับใช้ได้ไม่ต่ำกว่า2ปีนะครับผมนะฮะ นี่ครับภายในสวยนะครับผมนะฮะอาร์คเดิมทุกเม็ดคันนี้แรงม้าขับดีมากนะฮะเห็นไหมฮะอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ คันนี้นะครับกดเป็นมานะฮะถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ที่เป็น VN อยู่แล้วนะครับขับดีโดยเฉพาะการเดินทางไกลนะครับมีคนจำนวน 4-5 คนมีของนะครับขับสบายอัตราเร่งแซงดีนะครับผมนะฮะก็จะไม่เหนื่อยนะครับผมนะฮะ นี่ดูอาร์คเลยครับ อาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ ขับขี่ขึ้นเขาเดินทางไกลจะสบายหน่อยเพราะเครื่องยนต์เขาแรงอยู่แล้วนะครับคอนโซลสวยมากนะครับ book service ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมนะฮะนี่ครับนะฮะยังอยู่นะครับผมเพราะคันนี้เป็นรถมือเดียวแล้วก็การเก็บรักษาไว้ค่อนข้างดีนะครับนะฮะ ค่อนข้างดีมากนะครับผมนะฮะ แล้วก็ส่วนภาษีนะครับมาดูภาษีคันนี้นะครับภาษี69นะครับผมนะฮะภาษี69ปีหน้าค่อยว่ากันนะครับปีนี้ต่อแล้วนะครับผมนะฮะนี่ครับรอบคันสวยๆแบบนี้นะฮะมีไฟตัดหมอกเป็นตัวท็อปนะครับผมนะฮะส่วนเครื่องยนต์นะครับมาดูห้องเครื่องยนต์กันนะอันนี้ล้างให้แล้วนะครับผมขอ ค้ำฝากระโปรงก่อนนะครับผมนะฮะ ไมค์ก็ไม่มีเสียงนะฮะไมค์ก็ลืมชาร์จไม่มีแบต นะฝากระโปรงถอดแน่นอนเพราะถอดเก็บสีนะครับผมนะฮะฝากระโปรงซีลเดิมทั้งหมดนะฮะโตโยต้าชัดเจนซีลเดิมสติ๊กเกอร์แอร์อยู่ครบหมดนะคะเดิมๆฝั่งนี้ซุ้มซอกเดิมนะฮะไม่มีแกะไม่ถอดนะครับมอกชัดเจนเพจอยู่ครบนะฮะ คาน L ชัดเจนนะครับคานหน้าน็อตดำถูกต้องนะครับคานหน้าบางๆเห็นเนื้อเหล็กนะฮะเกิดการสัมผัสจากตัวกัน นะตัวนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็เลขคานชัดเจนช่องไฟตรงนะครับช่องไฟ ระยะเท่ากันแล้วก็ เลขที่ปั๊มลงไปนะครับต้องคมแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าหายบ้างจุดหายบ้างนั่นคือมีอาจจะมีเคยการโป๊สีหรือว่าเคาะหรือพ่นสีทับนะครับ นี่อาร์คเดิมน็อตเดิมนะฮะเป็นน็อตดำสติ๊กเกอร์กันรอยอยู่ครบคานอาชัดเจนนะครับ อาร์คเดิมทั้งหมดซุ้มซอกเดิมได้ระบบเบรก ABS นะครับเครื่องยนต์ล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับนะฮะเดิมๆไม่ได้ modify ไม่ได้แต่งนะฮะ ในตัว VN นะครับไม่ว่าจะเป็น 2.5 หรือ 3,000 ก็จะมีมอเตอร์ควบคุมนะฮะ เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับผมนะฮะ นี่ครับแบตดีนะครับผมนะเครื่องยนต์ล้างให้สวยๆแบบนี้นะครับนะเช็คแล้วไม่มีจุดรั่วซึมนะครับผมนะฮะในการที่ทำไมเราล้างนะครับนะฮะ อย่างหนึ่งนะฮะก็คือความสวยงามนะครับอีกอย่างก็คือเพื่อจะได้รู้ว่ารถมีจุดรั่วซึมตรงไหนบ้างนะครับถ้ามีจุดรั่วซึมหลังจากล้างแล้วมันจะเห็นง่ายนะครับไม่ใช่ว่าไม่ล้างเลยเราก็จะไม่รู้ว่ามันออกจุดไหนกันแท้ๆนะครับผมนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนี่นะฮะสตาร์ทติดง่ายนะครับผมนะฮะ เสียงเครื่องเพราะมากนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 วีเอ็นเทอร์โบนะครับเป็นรหัสนะฮะ 1KD นะครับผมรหัส 1KD นะครับ เครื่องยนต์ทนอยู่แล้วโตโยต้าบอกเลยวิ่งเป็นล้านโลได้สบายนะครับ เครื่องยนต์ดีกำลังอัดดีนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ไม่มีไอหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าแต่อาจโดนน้ำยากัดไปนะฮะของโตโยต้าเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีแรงดันอยู่แล้วเวลาเปิดนะฮะวิ่งมาถ่าย 3-4 กิโลเราวิ่งมาก็ ต้องเป็นธรรมดานะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มาดูน้ำนะฮะ นี่ครับน้ำยาไม่ขาดนะครับนะฮะระบบน้ำยาไม่ขาด การดูแลรักษาค่อนข้างดีอยู่นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ระบบแอร์ทำงานปกติแอร์ไม่ดังนะครับนะฮะแอร์เย็นปกติเลยนะครับ นะฮะ ปีปั๊มปกติดีนะครับผมพวกนี้เราเช็คให้หมดนะครับนะถ้าไม่ดีเราจะ เปลี่ยนปีปั๊มหรือเติมน้ำยาให้นะครับนะเพื่อ เวลาวิ่งทางไกลหรือ นะฮะจะได้ระบายความร้อนได้ดีนะครับส่วนคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับนะฮะเอาไปในราคาค่าตัวอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทนะฮะลูกค้าต้องมาดูมาลองขับผมอยากให้มาดูมาลองขับมากนะครับแล้วก็ รับเองเอาไปเปลี่ยนของเหลวเองแต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้ เปลี่ยนของเหลวให้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมนะฮะก็อยู่ในงบ 3,000 ถ้าคิดว่าที่ผมถูกก็เปลี่ยนที่ผมได้นะครับผมนะส่วนนะครับท่านใดที่ไม่มีเวลามาอยากให้จัดส่งได้เช่นกันนะครับดูสภาพดูรายละเอียดของการรีวิวได้ 100% เชื่อมั่นในตัวผมนะฮะมัดจำ 10,000 ส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับส่วนจะให้เปลี่ยนของเหลวไม่ให้เปลี่ยนของเหลวก็แจ้งมาได้นะครับก็บวกเพิ่มเติมไปนะฮะส่วนระยะทางการจัดส่งก็ สอบถามผมมาอีกทีนึงเพราะผมต้องถามทีมงานนะครับว่า ถ้าไปที่นี่ที่นี่เขารับเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ที่เขาเคยไปนะครับนะอาจจะไม่ได้ตรงว่า กิโลละ5 บาท 10 บาทไม่ขนาดนั้นนะครับนะสมมติว่าชลบุรีก็อยู่ประมาณ 5,500 6,000 หรือ 5,000 นะก็ประมาณนี้ก็ต้องดูนะครับในสายเหนือก็ 6,000 6,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นะก็ตามระยะทางที่เขาเคยไปนะครับนะเขาก็ดูในเรื่องของความคุ้มค่าที่เขาขับรถรุ่นนี้ไปเติมน้ำมันเท่าไหร่กลับคืนมาต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ เขาจะเหลือเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ สนใจยังไงติดต่อมาได้ที่เบอร์098นะครับ274 4279 098 274 4279 Line ID 0944754441 นะครับดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับช่วงนี้ไลน์เมื่อวานลูกค้าถามมานะครับค้นหาไม่เจอไม่รู้เป็นไรนะครับถ้าไม่ได้ ค้นหาด้วย ID ไลน์ไม่ได้นะครับนะฮะก็รบกวนโทรมาหาผมเดี๋ยวผมเพิ่มให้นะครับนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนผมเต็มหรือยังไงนะครับนะเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าโทรมานะครับแล้วก็ค้นหาไม่เจอนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพาทดสอบขับขี่สักหน่อยนะครับผมนะฮะ ช่วงล่างนี้เต็มร้อยนะครับไม่มีปัญหานะฮะไม่ว่าจะเป็น power ไม่ว่าจะเป็นชุดลูกหมากชุดคันทรง ยางหูแหนบต่างๆเพลาขับกากบาทดีหมดนะครับไม่มีป๊อกแป๊กนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับขี่แบบธรรมดานะครับขับขี่ดี รอยเหยียบกดเป็นมานะครับแต่ยังไม่ได้กดเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นนี้เราลองพากดคันเร่งดูนะครับนะอันนี้คือขับแบบธรรมดานะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่ได้เปลืองมากนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ 3,000 สำหรับโตโยต้านะฮะไม่ได้ต่างกันมากโดยเฉพาะการวิ่งทางไกลและมีน้ำหนักนะฮะมีคน 4-5 คนนะครับอาจจะประหยัดกว่า 2.5 ด้วยซ้ำเพราะ ไม่ได้กดคันเร่งมากมายนะครับไม่ได้ต้องการแรงบิดกำลังมากเกินไปนะครับผมนะฮะ นะฮะ เขาก็ยูเทิร์นในจุดที่ไม่ใช่จุดยูเทิร์นนะครับผมนะฮะออกไปเมื่อกี้ นะฮะไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราลองกดนะฮะผมลืมเลยเมื่อกี้นะครับอันนี้กดอยู่ที่ประมาณนี่แต่ประมาณเกียร์ 4นะครับผม นี่เกียร์ 5นะครับผมนะฮะ กดเป็นมาแน่นอนนะครับนะฮะก็ ถึงทางแยกแล้วนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็ขับขี่ดีอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับถ้าสนใจยังไงให้ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0982744279 0982744279 LINE ID 0944754441 นะครับผมนะฮะ สนใจหารถใช้งานสักคัน คันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะโทรมาได้ตลอดเวลานะครับ ผมรอรับอยู่ตลอดเวลานะครับนะฮะถ้าสนใจยังไงติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0982744279 นะครับ 0982744279 LINE ID 0944754441 นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่นะมาไม่ถูกก็พิมพ์ GPS ว่ารถบ้าน วัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ผมก็จะมีปักหมุดใน GPS อยู่นะครับ แต่ก่อนเดินทางรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีคันไหนยังไงรถรุ่นนี้ที่กำลังหาอยู่ขายไปหรือยังนะครับผมนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยๆวีโก้คันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ